เลขทะเบียนรถยนต์พระที่นั่งในหลวงพระราชินีเสด็จพิธีเปิดซีเกมส์ วันที่ เก้า ธันวาคม หกแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง ไปทรงเปิดการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ณ ราชมังคลากีฬาสถาน การกีฬาแห่งประเทศไทย เขตบางกะปิกรุงเทพ ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสง่างามและความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึง นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขัน พร้อมด้วย รออธรรมนัส พรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี และผู้บริหารการกีฬาแห่งประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ภายในห้องประทับรับรองชั้นสอง ทั้งสองพระองค์ทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธยในสมุดที่ระลึก ก่อนเสด็จพระราชดำเนินไปยังที่ประทับหน้าอัฒจันทร์ เพื่อเริ่มพิธีอย่างเป็นทางการ นายอรรถกร ศิริลัทธยากร รมว.การท่องเที่ยวและกีฬา และนายก้องศักดิ์ ยอดมณี ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย ถวายสูจิบัตรและของที่ระลึกแด่ทั้งสองพระองค์ ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีทั้งสองพระองค์เสด็จออกจากอัฒจันทร์โดยรถยนต์พระที่นั่งเสด็จกลับ พระราชินีเตรียมทรงร่วมแข่งขันเรือใบในฐานะนักกีฬาทีมชาติไทยในครั้งนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะทรงร่วมการแข่งขันกีฬาเรือใบประเภทคิวโบ๊ท เอส เอส แอล สี่สิบเจ็ด ในนามทีมชาติไทยระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โอเชียนมารีนายอชท์คลับ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เลขรถยนต์พระที่นั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงประทับ เพื่อทรงเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ครั้งนี้คือเลขทะเบียน หนึ่งต่อเต่า ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม ขอบคุณมุมข่าวค่ะ